สวัสดีครับ มื้อนี้ มาพบกับผมอีก แล้วเด้อครับ โพสต์ Nawapol Channel คือเก่าครับชื่อโพสต์เด้อครับ มื้อนี้ผมก็บ่มีหยังมากมายครับ ผมมา ผมพาพี่น้องมา เล่นอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าครับมื้อน่ะ เห็นบรรยากาศบ่ครับ บนเขากะ โอ้เขียวดี นี่ครับทุ่งนา ทุ่งนาผมเด้อครับเด้อ ชัดบ่ครับ ถ้า ชัดบ่ชัดจั่งใดก็คอมเมนต์ มาบอกผมแหน่เด้อครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย